สบายดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาแล้วจากอัตตปือแต่ว่าบ่สามารถจะเดินทางต่อข้ามมาฝั่งไทยได้
ค่ะ
เราต้องนอนอยู่เมืองปากเซคืนหนึ่ง
ค่ะมันค่ำพอดี
ค่ำพอดี
ค่ะ
แต่ว่าหัวหน้าทีมคือคุณลาวศรีโคตบูรณ์ เรามีภาระจำเป็นเราก็เลยกลับก่อน
ค่ะ ของเราพัก <coughs> โรงแรมหยังจำได้บ่ค่ะ
โรงแรมนี่จำชื่อบ่ได้
คล้ายๆกับว่าเจริญเจริญบ่ค่ะ
ประมาณนี้แหละนะครับ เป็นโรงแรมที่ใช้ได้หรูหรา หลังจากเอาเครื่องเอาหยังเข้าห้องพักแล้วเราก็ไปเดินหากินข้าวแลง
ค่ะ
ไปเลาะเบิ่งไฟแสงสี
เมืองปากเซนี่ก็เป็นเมืองศูนย์กลางเศรษฐกิจของลาวใต้
เป็นเมืองที่ใหญ่เป็นลำดับที่สองรองจากเวียงจันทน์
ค่ะ ตั้งอยู่ริม เมืองปากเซนี่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเซโดนเนาะค่ะเนาะ จ้ะ
แม่น้ำเซโดนกับแม่น้ำโขง
ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเป็นเมืองที่เพิ่งตั้งขึ้นบ่ทันโดนเดะค่ะ เป็นเมืองใหม่ของแขวงจำปาสักก็ได้
แม่น
บ่แม่นว่าเป็นเมืองโบราณจ้ะ
ชื่อนี้ก็เข้าใจว่าฝรั่งเศสละมาตั้งให้
อืมค่ะ
นะครับเป็นเมืองเขาจะเฮ็ดเป็นศูนย์การขนถ่ายสินค้าครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เลาะหาร้านอาหาร
โน่นเห็นแต่คำว่าโนนไทรครับ
<laughs> ในที่สุดก็มาเจออาหารที่
ถึกปาก
ถูกปาก อาหาร
<laughs> ข้าวเหนียว
เมนูโปรด
ตำบักหุ่ง
<laughs> ข้าวเหนียวตำบักหุ่ง
ประมาณนี้แหละ
คิดฮอดหลาย
น้องกายเรามัก
น้องกายกับอาจารย์กร
ครับ
เราตำบักหุ่งปากเซนี่แซ่บเด้ค่ะ
แซ่บครับ
เส้น
รสชาติบ่แม่นธรรมดาครับ
ค่ะ แซ่บ
มีหยังบ่ ไก่ย่าง
กินแล้วก็ประทับใจ
โอ้ แม่น ปลา ทั้งไก่ย่าง
เป็นปลา ทั้งปลา เป็นไก่ แล้วก็
อันนี้เป็นนี่แหละ โรงแรม โรงแรมตะกี้นี่เฮาพักที่ห้อง 116 กับ 114 นะครับ สองห้องครับ สี่คนเปิดสองห้องนอน อันนี้ก็สภาพทั่วๆ ไปของโรงแรมเนาะ ให้เบิ่งครับ
ค่า
นางเอกผู้เดียว
บ่แพงเนาะค่ะเนาะ
บ่แพง
นางเอกหรือนางร้ายเนาะนี่
นอนได้ <laughs> สบายสบายอ่ะ ที่พักในเมืองปากเซ
ค่ะ ตื่นเช้าขึ้นตัวค่ะบัดนี้
ครับ ตื่นเช้าขึ้น
ก็หาเลาะตัวค่ะ
หาเลาะคุยกับสองแถว
ค่ะ หาข้อมูลจากสองแถวเนาะ
ก็สิไปบ่อนหั้นบ่อนนี้ ในสุดเฮาก็ว่าเฮาสิไปถ่ายรูปอยู่สะพานที่ข้ามแม่น้ำเซโดน
ค่ะ
จากฝั่งนี้ไปอีกฝั่งหนึ่ง บ่แม่นแม่น้ำโขงนี่ แม่น้ำเซ
ค่ะ เป็นแม่น้ำ
เซนั่นชื่อว่าโดนครับ เอิ้นว่าเซโดน ไปแล้วกำลังจะไปขึ้นสะพานแล้วนะครับ ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นระยะระยะ จะฟ้าวเบื่อเด้อเบิ่งภาพ คันเบื่อคนก็เบิ่งภาพองค์ประกอบเอา บ่ไกลไปแล้วก็เลยเอากล้องยิงเอาภาพ มีภาพพระสงฆ์องค์เณรเพิ่นกำลังไปบิณฑบาตเนาะ ก็เลยเก็บภาพไว้ งามงดงามอีหลี นี่คือวัดโพธิ์รัตนศาสดาราม
ค่ะ
นะครับ
อยู่เมืองปากเซ อยู่ริมแม่น้ำแล้วเนาะค่ะเนาะ
อยู่ริมแม่น้ำทั้งสองเลย ทั้งน้ำเซ ทั้งน้ำโขงนะครับ
ค่ะ
เป็นวัดที่ตั้งมหาลัยสงฆ์ตัว
ค่ะ
ครับ แล้วก็เป็นวัดที่เก่าแก่ เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งแล้วเฮาสิได้เห็นว่า มันเก่าแก่ส่ำใดเนาะ อันนี้ก็ยังอยู่ที่บนสะพาน
บนสะพาน
ข้ามแม่น้ำเซโดนอยู่
ค่ะ
เหลียวไปทางแม่น้ำก็สิเห็นภูเขาที่เฮาเว้าถึงล่ะ ภู
ค่ะ
ซาเหล่า ภูนางนอน
ภูซาเหล่า ภูบาเจียง
ซึ่ง
ภูมะโรง
ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่ง บาเกียงสิเหลียวไปเห็น บาเกียงนี่อยู่ฝั่งหนึ่ง
<laughs>
บาเกียงอยู่ฝั่งเฮา
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ครับ เพิ่นงามในงดงามแท้แล้วนะครับ
ต้องก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะค่ะเนาะ มื้อคืนนี่คือสิมีฝนตก เพราะว่าเห็นร่องรอยน้ำ
แม่นอยู่
ทิวทัศน์เทิงราวสะพานนี่งามค่ะ มันเห็น
งาม
ตัวเมืองที่อยู่ริมน้ำนะคะ
แล้วเฮาเห็นสถาปัตย์อันหนึ่งซึ่งงดงาม แม้จะมีคนอยู่หรือบ่มีคนอยู่ก็ซ่างนะครับ
ค่ะ
ริมฝั่งแม่น้ำ
แม่น
เซ งามบ่
งามค่ะ
งาม งดงามอีหลีเนาะ
อมตะ
อมตะมาก นู่นเป็น เหลียวไปทางพุ้นนั่นมหาวิทยาลัยสงฆ์ครับ ที่เราเห็น
ค่ะ
ครับ เฮาสิไปบ่อนนี้ล่ะ สิไปเบิ่ง ภูเขาอยู่ฝั่งทางพุ้น
อยู่ฝั่งหนึ่งค่ะ
ว่ามันอยู่ฝั่งเฮาครับ หนุ่มๆ ทั้งหลายก็แอกท่าถ่ายรูป
ค่ะ
ครับ
รถรานำถนนก็บ่หลายเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ย่างข้ามก็สบาย
ระมัดระวังเอา เพราะว่ามันแล่นคนละทางกับ
แม่นค่ะแล่นคนละเลนกับบ้านเฮา
เมือง ต้องเบิ่งครับ
ค่ะ ของเขาชิดซ้าย อยู่นี่สิ ของเฮาชิดซ้าย ของเขาสิชิดขวา
แม่น
เขา
นู่นงามหลาย แม่น้ำเซโดน ค่ะ ไหลลงแม่น้ำโขงได้นี่
ค่ะ อันนี้คือทิวทัศน์ที่มองจากราวสะพานเนาะค่ะ
ตกแล้ว ตอนนั้นตกแม่น้ำโขงแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็ทดสอบกล้องซื่อดอกนี่
<laughs>
ไป
ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังและนี่เป็นตัวเมืองเนาะค่ะเนาะ
เบื้องหน้าเบื้องหลัง
ค่ะ
ตัวเมือง
บรรยากาศของตัวเมือง
เมืองใหญ่เด้ เมืองงามเด้
เมืองงาม เมืองใหญ่ สะอาดสะอ้าน
ผู้ใดไปแล้วก็โอกาสหนึ่งก็อย่าลืมไปเที่ยวตลาด
ค่ะ
ตลาดดาวเรืองครับ โอ้ สินค้านี่หลายแท้
มัน การที่ตลาดเขาใหญ่ สินค้าหลายๆ นี่มัน
ก็จะต้องคนหลาย
ค่ะ มันก็สะท้อนถึงเศรษฐกิจเนาะค่ะเนาะแสดงว่าเขาขายได้
แม่น เศรษฐกิจ ครับ
มีคนซื้อหลายค่ะ ถนนหนทางก็สวยงาม
ครับ บ่ธรรมดาครับ
เป็นเมืองสวยงาม เป็นเมืองเอกของแขวงจำปาสักเลย
มีลักษณะหนึ่งของถนนหนทางในลาว ในจำปาสัก ในเมืองปากเซ คือว่ารถนี่จะไปจอดบนฟุตบาท เขาเฮ็ดฟุตบาทกว้างๆ ไว้
ค่ะ
ให้รถขึ้นไปจอดฟุตบาท บ่ขวางถนน
ค่ะ
บ้านเฮาจอดในถนนเด้
จอดในถนนค่ะจอดริมถนน
<laughs> เขาจอดอยู่ฟุตบาทครับ อันนี้ก็พญานาคเนาะ
ค่ะ ตรงนี้ทางเข้ามาในวัดแล้วค่ะ
เข้ามาในวัดแล้วครับ
วัดอีหยังก่อค่ะ
วัดโพธิ์ชัยรัตนศาสดาราม
วัดโพธิ์ชัยเนาะ วัดโพธิ์ชัย
ครับ
นามสกุลเพิ่นรัตนศาสดาราม
คล้ายๆ กับว่า
คล้ายๆ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม
แม่นๆ เพิ่นตั้งขึ้นเทียบเคียงกัน
สิเป็นเครือญาติกันแล้วนี่ เครือญาติ
เพราะว่าสมัยที่บ่ทันมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ฝั่งสองฝั่งนี่ก็ไหลหากันอยู่แล้ว ฝั่งอุบลกับปากเซนี่
ค่ะ
สังเกตว่าคนเว้าคำพูดคำจาของคนปากเซนี่สำเนียงเดียวกันกับ
คือกัน ไทยอุบล
ไทยอุบล จ้ะ นะครับ พี่น้องกันนะครับ
แค่ว่ามีลำน้ำโขง แม่น ขวางกั้นซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ
แต่กี้มันก็อันหนึ่งอันเดียวกันนะ เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วมันก็
อันหนึ่งอันเดียวกัน ผู้หนึ่งแต่เพียงว่าผู้หนึ่งอยู่ฝั่งซ้าย ผู้หนึ่งอยู่ฝั่งขวา
แม่นครับ ความเป็นพี่เป็นน้องก็ยังคือเก่า
ค่ะ
แต่ว่าใน
ไปมาหาสู่
เขตรัฐชาตินี่ก็ เขาก็เฮ็ดตามระบบประเทศนั่นล่ะ
ค่ะ
พี่น้องกันก็ซ่างเข้าบ่ได้ง่ายเด้ ถือพาสปอร์ตคนละประเทศ
โอ้ เนาะ ต้องเสียค่าเหยียบแผ่นดิน ต้องเสียเงิน
อันนี้ก็เฮาก็เลาะวัดกันนะครับ เลาะวัดกัน
ค่ะ วัดงามไหมคะ
ครับ นั่นความเก่าแก่ครับ
โบราณค่ะ
ความเก่าแก่ ระหว่างคนกับวัดวาอาราม ก็บ่รู้ว่าอันใด เอ๊ะ วัดละเก่ากว่านะ คนก็บ่เก่าเท่าใดดอก
<laughs> อย่าสะฟ้าว
ศิลปะนี่ถ้าเบิ่งแล้ว
อ่อนช้อยเนาะค่ะ
สิบ่คือศิลปะทางเหนือ ทางหลวงพระบาง สิมีความเป็นลักษณะคล้ายคลึงศิลปะไทยหลาย
ค่ะ
มันสิมีจอมแหลม จอมแหลมหลาย ทางนั้นเพิ่นสิอ่อนลงจังซี่
แม่น เพิ่นสิโค้ง เพิ่นสิ ครับ หลังคาเพิ่นสิโค้ง
แต่อันนี้เพิ่นสิเป็นเส้นตรงแล้วก็แหลมๆ
จ้ะ เพิ่นสิงอน งอนช้อยนะ ทาง
อันนี้เป็น
หม่องเรียนหนังสือ
หม่องเรียนหนังสือแต่เก่านะครับ
ของอัน
ตัวนี้ก็เพิ่นก็ไป
พี่เณร
เพิ่นสร้างอาคาร
ใหม่แล้ว
วิทยาลัยสงฆ์แล้วนะครับ ค่ะ อันนี้เป็นอาคารเก่า
แต่เพิ่นก็อนุรักษ์ไว้เนาะ
สมัยฝรั่งเศสนี่ก็สามองค์ดำ ครับ เป็นพระพุทธรูปที่
งาม
ศักดิ์สิทธิ์งดงามครับ แล้วก็ถ่ายมาให้เบิ่ง พี่น้องผู้บ่ได้ไปก็เบิ่งครับ นี่เห็นว่าศิลปะเขา
ค่ะ
ครับ ปูนปั้นได้นี่ มีความเป็นฝรั่งเศสเขมรผสมผสานเข้าไป
ค่ะ
อันนี้อ่านได้บ่เนาะแน่นอน
อ่านบ่ออกค่ะ
อ่านบ่ออกดอก ก็เป็นว่าเที่ยววัดซะเป็นส่วนหลายเนาะ เพราะว่าวัดงาม
วัดงาม วัดงามหลาย
งามทั้งศิลปะ งามทั้งหลายๆ อย่าง หลายๆ องค์ประกอบ
ค่ะ บรรยากาศก็ดีค่ะ
ก็ถือว่า
บรรยากาศของวัดนี่มีความเป็นวัดสูง
ท่านใดไปเมืองปากเซก็อย่าพลาดนะครับ เข้าไปชมความงดงามของศิลปะ นี่พยายามเก็บภาพหลายๆ มุมของศิลปะเก่ามาไว้นะครับ ในอนาคตนี่อาจจะ โอ้ ภาพนี้ถ่ายแต่เหิงนะ ก็อาจจะเว้าได้นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งที่เป็นที่น่าสังเกตก็คือว่าข้างๆ กับรั้วกำแพงนี่ มันจะมีอันธาตุบรรจุอัฐิของตระกูลใหญ่ๆ ต่างๆ นี่ เรียงเป็นตับงาม
คล้ายๆ วัดบ้านเฮาอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ
คล้ายๆ แต่ว่าเขาเฮ็ดนี่ว่ามันธรรมดา
ค่ะ
เห็นว่าเฮ็ดนี่ นี่คือธาตุเด้นี่
ครับ ค่ะ
คือธาตุบรรจุอัฐินี่ เรียงรายอยู่นี่ครับ ธาตุบรรจุอัฐิ อย่าเข้าใจว่าเป็นอย่างอื่นนะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างวัดของเมืองเฮากับทางพุ้นนะครับ
ค่ะ ชมวัด เที่ยววัดแล้วบัดนี้ก็
สิไปเบิ่งแม่น้ำมั้งครับ เดินออกไปเพื่อที่จะไปเบิ่งแม่น้ำโขง
ค่ะ
อันนี้สงสัยว่าจะหันกลับมาเก็บภาพซื่อๆ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งมันหันเฮาไปเที่ยวแล้ว เฮาไปเที่ยวมาแล้ว หรือบ่ทันไป น่าสิกลับเข้าไปกินข้าวซะก่อน อยู่ที่โรงแรม
ย่างย้อนคืนไปค่ะ
ย้อนคืนไปบ่ได้ ครับ
นี่ก็คุณยายมาขายของ
แม่ค้าขายของครับ
ขายบักส้มโอแม่นบ่คะ
ได้ โอ้ จำได้ฮอดว่าบักส้มโอครับ อาจสิแม่น ได้พูดได้คุย
เพิ่นขายหลายอย่างอยู่ค่ะ เฮาได้อุดหนุนอยู่ มีถั่วต้ม มีหยังนี่บ่คะ
แม่น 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 จำได้แล้ว อันนี้ก็เข้ามาในโรงแรมแล้วนะครับ
ค่ะ
เพื่อมา
นี่อาจารย์กรมากินอาหารเช้า
อาหารเช้าบวกกับค่าห้องเด้เนาะ
แม่นค่ะ
แม่น บวกกับค่าห้อง
อาหารเช้าก็คล้ายๆ อาหารเช้าของโรงแรมทั่วไปค่ะ
โรงแรมทั่วไป
ค่ะ ก็เป็นเมนูฝรั่ง ขนมปัง มีนม มีกาแฟ
บางเทื่อก็ตามด้วยข้าวผัดไทยไปตลาด
จ้ะ ข้าวผัด ข้าวต้ม มีให้เลือกตาม แล้วแต่ผู้ใดมักจั่งใด
แม่ต้นน้อยอาจารย์ก่อน
ค่ะ โอ้ยเนาะ
เจ็ดหน้า โอ้ เป็นอิหยังก็เอิ้น
เตรียม
เขาเอิ้นอิหยังก่อนนี่ ผู้ขนของนี่
ค่ะ
น้องกาย
น้องกาย
โอ้
ผู้เข้มแข็ง
เอารถเข็นมาใส่กระเป๋าเข็นเอง
ค่ะ
จั่งทันใจ
เตรียมที่สิ
ไปจากนี่
เดินทาง
แม่นเฮานั่งสองแถวไปแม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้ สองแถวนี่ติ
จ้ะ
เออ ให้ไปส่งเนาะ แต่ว่าตอนข้ามสะพานนี่นั่งสามล้อแม่นบ่
จำบ่ได้ค่ะ
นั่งสามล้อไปฮอดด่านเด้
แม่นบ่คะ
แม่น รถสามล้อ สามล้อ คือว่ารถกระป๋องประมาณนี้แหละ นี่ นี่
อ๋อ
แม่น้ำโขงแล้ว แม่น้ำโขงแล้วครับ โอเค ภาพครับ งดงามครับ น้องไก่ก็มาเฮ็ดโทรศัพท์เจ้าของแตกอยู่นี่แหละ ขาตั้งกล้องลง
เกิดอุบัติเหตุกับกล้องแม่นบ่คะ กับโทรศัพท์
งามเนาะ ถนนหนทาง
ค่ะ ครับ ถนนหนทาง
แปลนดีหาย
รถลานี่สิบ่พลุกพล่านคือเวียงจันทน์
อันนี้เฮาข้ามสะพานมาแล้วเด้นี่
ค่ะ
ข้ามมาแล้ว แต่ว่าภาพสะพานบ่ได้ถ่ายไว้ จนมาฮอดด่านเก็บเงิน อยู่ขณะนี้ด่านเก็บเงิน
ปากเซนี่การจราจรบ่ได้พลุกพล่าน
แต่เฮาก็สิ
หนาแน่น
แม่น แต่เฮาสิเข้าสู่เมืองโพนทอง
ค่ะ
ครับ เพื่อไปเที่ยวตลาดโพนทองสักนิดหนึ่ง แล้วก็สิข้ามด่านไปวัด ภูพร้าว
ค่ะ
เนาะ
วัดภูค่าวนี่อยู่ฝั่งอุบล ฝั่งบ้านเฮาเนาะ
ฝั่งบ้านเฮา
จ้ะ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สบายดี
สวัสดีค่ะ